ปกติเล่น Eved มันแบบไม่ใช้มือ
โอเคทำไมอ่ะ
เอาแล้ว
เรามาทำคลิปด้วยกัน
โอ้สวัสดีครับผม Legendary Camera อยู่กับมิสเตอร์คนดีคนเดิมคนเกย์เช่นเคย
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพูดด้วยแล้วครับผม
เอ้ยมีของใหม่โคตรเกย์เหมือนมิสเตอร์เลย
สวัสดีครับผมมิสเตอร์ดักวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Eved กับเพื่อนครับผมเมื่อกี้มากเลย
คนนั้นก็คือ Legendary Camera อีกอ่ะ
ใช่ Legend เขาเป็นล่าที่เป็น ไม่รู้อ่ะ ไปเรื่อยดีกว่า
กูหลุดมาอีกที่หนึ่งว่ะกูกำลังมันไม่รู้มันหลุดไปที่ไหนอ่ะดูก่อนมันอยู่เซิร์ฟกันมึงหรือเปล่า
วันนี้เราจะไม่พูดคำหยาบกันนะครับผม เฮ้ยเบล
ข้าพเจ้าจะไม่พยายามจะไม่พูดแล้วกัน
ข้าพเจ้าจะ ไม่พูดคำหยาบ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
โอ้ยเพลงดังเหลือเกิน
อ้าวหมดเวลาเร็วจังเลย easy ว่ะ
บอลู ปืดเพลงมันดังมากเลยว่ะ
ก็กดลดเสียงสิ
กูปิดเสียงไปแล้ว
โอ้จังโก้จังโก้เล่นโหมดหาเลยแต่ normal นี่ง่ายกว่า
โอ้ตอนนี้กินเขาเยอะ ยิงใครตายแล้วไปเป็นใช้เมาส์คีย์บอร์ดก่อนดีกว่าเอ๊ะไม่ต้องละ
นะครับ
โอ้ไอ้มีเกย์
มิตรกำลัง warp อยู่ มิตรกำลัง warp อยู่แล้วก็มีคนจอยมิตรครับผมว้าว
มิสักเป็นเกย์
ทำไม่ออกด้วย
YouTube no be like
อ้าว
YouTube ไม่ชอบคำหยาบห้ามพูด
โอเคเราจะไม่พูด
ไม่เหลือ
ถ้าหลุดออก ถ้าหลุดปากออกสักคำนะโดนตอกแน่นอน
<laughs> โอ้ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่
โอ้
first person
ข้าพเจ้าก็อยู่กับเจ้าข้าพเจ้าเจอเน็ตบอร์ดด้วย
เบิร์ดมันไม่ใช่ทางเลยต้องกลับมาพูดคำหยาบเหมือนเดิม
โอ้โหเฮ้ยขึ้นภูเขากันเพื่อน ไปเลยว้าว พูดทั้ง ฟิวขึ้นภูเขาเลยอยู่
กำลังขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่ได้
แล้วสตาร์ท แล้วสตาร์ท
เล่นแบบใช้มือเป็นอันแย่มาก
นั่งเที่ยวไฟรอเลย เน็ตบอทโง่แกทำอะไรไม่ได้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันอยู่ในโปรนี่นะ
ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย ตอกชด
ขอวาดรูป โอ้สบายขนาดนี้วาดรูปดีกว่าวาดรูปอะไรดีวาดซิกแมนสู้กันดีกว่า
Easy easy
ติ๊กแมนสู้กัน
easy
นี่
ตอกทด
นี่ต่อยแบบซุปเปอร์ทอน
เอ๊ะมีอะไรบางอย่างขึ้นมาว่ะ
เฮ้ยมีอะไรบางอย่างขึ้นมา
ไม่เหลือ
แต่ช่างมันเถอะวาดรูปต่อดีกว่า
ก็มันมีตัวอะไรบางอย่างมันก็ขึ้นมาว่ะ
โอ้ไม่นะ โอเคขออยู่บนหินก่อนละ
โอเคสำหรับตอนนี้ โดนเวลาเป็นบ้าแล้ว
โอเคเราอยู่ก้อนหินดีกว่าดูปลอดภัยกว่าเยอะเลย
จะจบ ถ้าเกิด ผมล้ม ผมจบคลิปทันทีภายใน1.0.1 วิ เข้าใจไหมไม่ใช่ตะเก
นี่ขี่รถโชว์เลยขี่รถโชว์
ไม่ใช่ จะบอกเลย
ของเล่นทันวะเหรอ
ใครขี่รถแม่งเป็นเกย์
ของกูไม่ใช่รถเว้ย
ก็คือรถปะล่ะ
ของฉันน่ะมันคือรถที่ไว้เล่นเครื่องหิมะอะ
มันรถ โอ้ยไปมาแล้วลงไปเห็นฟ้าแล้วจะจบคลิปแล้ว
โอ้ยเร็วจังวะ
โอ้มันแบบ
โอ้รถฟลาเวอร์
ไอ้ปืน
ไปไหนวะ
กูขี้เกียจ
อะไร
อะไรนะกูจะจบคลิป
ว่าตกโอ้ตก ไปนี่เน้นตกว่ะตกอย่างนี้ต้องวิ่งดีกว่า
ไม่ตายแล้ว วิ่งเก็บไอ้ซองหัวใจดีกว่า
ไอ้ว่าได้โนโนฮานาทีเดกิกิโอโนวีดู
จะไม่ได้ของ
อ่า
นี่คือวิถีชีวิตของมิสเตอร์ เก็บเกย์ในการกิน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กินเกย์เป็นทางชีวิต
โอ้ นั่นมันซองหัวใจนี่หว่าเออเกมนี้มันมีวินอีก วาเลนไทน์นี่หว่า
วิ่งหนีเล่นบอทบวกเก็บซอง
เอ้ยว้าวเนี่ยซองโอ้ยทองเลย
โอ้ my god ปืน help me please โดนมิสเตอร์แคปไล่
โน ไออีเวนต์คริสต์มาสยังอยู่ไหลไปเลยเนี่ย
Fucking โอ้ยไม่เห็น
ไอเป็น
มีซองขวัญเลยว่ะ
เซล
เอ้ยไม่ใช่ซองขวัญดิ
เกล
ซองจดหมาย ซองไม่รัก
ฮะ
ไม่เลย
เฮ้ยได้กดอยู่ตรงนั้น เหมือนเขา จะเห็นผมแล้วด้วย
Help me please please help me
ผมลืมไปถ้าคลิปนี้ผมตายผมจะจบคลิปในทันที
ไม่รัก